คุณปราณเทพหม่อมกรรสนาและงานของคุณ คนไทยที่เชื่อเขานะเคยถามบ้างไหมว่าอะไรคือผลงานของเขา ปตท.ก็ยังตก ยังต้องขายหุ้นอยู่ยังเป็นของขายหุ้นในตลาดไม่สามารถที่จะสงวนเอาไว้เพื่อแผ่นดินไทยได้ รายได้ทั้งหลายที่ปตท.ได้กับภาคอุตสาหกรรมปิโตรเคมีก็ไม่เคยเอามาเยียวยาสังคมไทย ทำไมเขาไม่พูดในประเด็นเหล่านี้ถามว่าทำไมอ่ะ เพราะเงินทุนที่เขาเปิดเผยออกมานี่นะวันนั้นที่เราฉันถึงได้ถามว่าอ๋อคุณรวยขนาดนี้นี่เรามันถึงได้มีใครใครต่อใครคิดจะมาจองเวรคุณเพื่อจะมีกระบวนการต่อรองหรือเปล่าฉันหลับหลังฉันมาถามอย่างนี้เลยนะ
อืม
ที่เขาด่าๆคุณเนี่ยเขาต้องการมาต่อรองอะไรกับคุณหรือเปล่าเพราะคุณรวยมหาศาลนี่รวยยังไงก็เงินกองทุนแค่งองกองทุนพัฒนาพลังงานทางเลือกเนี่ยสามหมื่นกว่าล้าน
อืม
สามหมื่นกว่าล้านนะไม่ใช่ถูกๆนะ
อืม
สามหมื่นกว่าล้านเนี่ยถ้าใครโวยวายขึ้นมาหน่อยตบปากสักทีสองทีนะ
อืม
ด้วยเงินเนี่ยเงียบไหม
อืม
เอาจริงๆมันเป็นเหตุทำให้ทำได้เหมือนกันนะ ฉันคิดไปได้เหมือนกัน เพราะถ้ามันถ้ามันแก้ปัญหาได้เนี่ยสามเกือบสิบปีมาแล้วเนี่ยนะมันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่าที่เป็นอยู่
อืม
ฉันคิดแบบคนโง่ๆไม่จบป สี่ อย่างฉันเนี่ยนะถ้าเราสู้ แบบ พัฒนาไม่เคยคิดแบบนี้นะเราจึงมีผลงานตลอดเวลาที่ผ่านมานะเพราะเราไม่ใช้เวลาสิ้นเปลืองขนาดนั้น เราไม่ได้สู้เพื่อต่อรองผลประโยชน์แต่เราสู้เพื่อจะสร้าง เพื่อจะให้บ้านเมืองมันมีทางออก ให้สังคมไทยได้เห็นว่ามันมีพลังงานหลากหลายที่เราจะต้องวางอนาคตไว้ให้ลูกไทย มีเรื่องที่เราจะต้องมาคุยกันในพลังงานฟอสซิลว่าความเป็นธรรมมันอยู่ตรงไหนถ้ารัฐบาลคิดจะยังรักษาไอ้ไอ้ไอ้บริษัทปิโตรเคมีเอาไว้เพื่อจะเก็บภาษีและเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจ ในตลาดการลงทุน คุณก็จะต้องมีส่วนชดเชยออกมาให้ทัดเทียมทำไมพวกเขาสู้มาสิบปีทำไมคิดเรื่องพวกนี้ไม่ได้
อืม
ฉันสงสัยอย่างเนี้ย ฮะ ใครจะตอบฉันได้บ้าง เขาสู้มาสิบปีเขาคิดเรื่องพวกนี้ไม่ได้ ทั้งที่เงินก้อนนี้มันก็ตั้งเอาไว้ตั้งสามหมื่นกว่าล้านเนี่ย
สามหมื่นกว่าล้าน
ทำไมเขาคิดเรื่องพวกนี้ไม่ได้ เออมันน่าแปลกนะ มันทำให้สงสัยได้เหมือนกันนะ เพราะงั้นสู้เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มเนี่ย มันเป็นอะไรที่เราไม่คิดและฉันไม่เคยคิด ไม่คิดแล้วก็ไม่อยากที่จะคิดเพราะคิดแล้วมันชั่วร้ายมันชั่วช้า มันเอาชีวิตพี่น้องมาเป็นตัวประกัน เอาความหวังของคนในชาติมาเป็นเครื่องมือ เราไม่ต้องการ เวทีเราต้องตรงไปตรงมาชัดเจนบริสุทธิ์จริงใจ ฉันถามว่าที่นายทักในในสนธิ พูดว่าฉันมีปฏิสัมพันธ์อันดีกับบรรดาทหารทั้งหลายอะไรเนี่ยนะ อยากบอกว่า มันเสียหายอะไรตรงไหน เพราะวันนี้เนี่ย ไอ้ที่พวกเขาไปด่าทหารมาตลอดเวลาตอนที่พวกเราลำบากแล้วทหารไม่ออก
อืม
พอเขาออกมาก็ยังด่าอยู่เนี่ย
อืม
มันเกิดอะไร คำตอบ ตอบหน่อยว่ามันเกิดอะไร
อิจฉา
ไม่ได้อย่างใจไม่ถูกใจหรือไม่ถูกตรงไม่ถูกต้อง ตอนเขาไม่ออกก็ด่าพอออกก็ด่า
อืม
สรุปแล้วจะให้เขาทำอะไร จะให้เขาทำอะไร หรือจะให้เขาเลิกแล้วก็โยนบ้านเมืองให้กับพวกลัทธิตระกูลชินต่อไป
ยอมรับสิ
ฉันถึงได้เขียนไว้ในวลีวันนี้ว่าเสร็จหรือเสร็จหน้านาฆ่าโคถึกเสร็จฆ่าการศึกเพื่อจะฆ่าขุนนาง
ค่ะฉันสึก ค่ะค่ะ
ยังยังไม่เสร็จขุนศึกเรายังไม่ยังไม่รู้เลยเพราะอีกฝ่ายหนึ่งก็จ้องที่จะก่อวอร์ดตอนนี้ก็รู้มาว่าเริ่มจะมีการจับมือกันหลวม
ไม่หลวมนะ
ๆระหว่างนักสู้ทั้งหลายที่ไม่เลือกสีแล้วตอนนี้เพราะไม่ชอบใจฝ่ายทหาร
อืม ทหาร
เริ่มจับมือกันหลวมๆแล้ว
อืม
เพราะเริ่มที่จะ คอนโทรลไม่ได้แล้วก็ไปแตะหม้อข้าวทุกระบบเลยตั้งแต่ระดับตำบล ยันประเทศ
อืม
หม้อข้าวที่เคยมีอุ่นหนาฝาคั่งอุดมสมบูรณ์โดนฟ้าหม้อทุบหมด
อืม
มันเริ่มที่จะอยู่กันไม่ได้ละ
อืม
เริ่มจะแสดงพลัง เริ่มที่จะเฮ้ยอย่าทะเลาะกันเลยวะมาเหอะ <laughs> เอามันออกซะ เริ่มอย่างนี้แหละ เพราะงั้นที่ป้าไปได้ยินมาว่าต่อไปจะเป็นแผนหนึ่งแผนสองแผนสามอะไรเนี่ยนะ
อืม
ไม่ใช่ฉันไม่รู้
อืม
ไม่ใช่ฉันไม่รู้ ขนาดพระยังรู้แล้วคอสอชอมีหรือเขาจะไม่รู้
อืม
วัดฉันนี่ยังมีทหารมาบวชเลย เมื่อวานเมื่อเช้ามาลาศึกมาทำไมจะศึก ศึกออกพรรษาแล้วมาจากไหน อะไรวะมาจากหน่วยอะไรนะ เออเขาส่งไปทุก ทุกกลุ่มแหละเขารู้หมดแหละ
อืม
ข้อมูลทั้งหลายเนี่ยเขารู้หมดแหละปัญหามันอยู่ที่ว่า เราควรจะต้องทำให้สังคมเห็นชัดได้แล้วว่า อะไรคือของจริงอะไรคือของปลอม อะไรคือของใช่ไม่ใช่วันนี้ฉันฉันกลัวจะเสียมวลชนไหมไม่กลัวก็บอกแล้วว่าคนมีสองหูมาอยู่ที่นี่ถ้าคนมีหูเดียวไปหาที่อยู่ สองหูต้องใช้หนึ่งหัวคิดถ้าถ้าหูเดียวแล้วไม่ยอมคิดด้วยเนี่ยไป พญาราชสีห์ไม่เดินตามควายมีแต่ควาย จะเดินตามราชสีห์ถ้าอย่างนั้นก็จะต้องโดนราชสีห์กิน งั้นเราไม่ไม่เอาพอเลิก เราหวังพึ่งเขามานานจนเรารู้สึกผิดหวัง เราผิดหวังเราเราเริ่มผิดหวังเพราะงั้นฉันจึงได้บอกว่าพวกคุณว่าไป ช่วยกันตั้งองค์กรของตนให้เข้มแข็งในแต่ละจังหวัด แต่ละ จังหวัดไปตั้งองค์กรของตนมาแล้วจะได้เป็นที่พึ่งของชาติศาสตร์กษัตริย์ได้อย่างแท้จริง